จากคลิปก่อนเราพาไปปีนภูเขาไฟกันแล้ว ต่อไปเราจะพาไปดูที่พักคามิโคจิกันค่ะ หลังจากเราลงเขานั่งบัสมาถึงคามิโคจิตอนสี่โมงกว่า เราก็รีบเดินมาเช็คอินที่พักกันเลยค่ะ ช่วงเย็นคนน้อยมาก แถมยังเงียบสงบสุดๆเลยค่ะ เรามาดูห้องพักกันดีกว่า เริ่มกันที่ห้องครัวเขามีแก๊สอุปกรณ์ทำอาหารให้ครบ ทั้งจานชามช้อนแก้วกระทะหม้อหุงข้าวก็มีค่ะ ไปดูวิวข้างห้องกันบ้าง เราโชคดีมากที่ได้ห้องริมสุดเลยมีกระจกสองบาน ห้องนี้คือ Cabin B ไม่มีห้องน้ำในตัวนะคะ บรรยากาศรอบๆก็ประมาณนี้เลย ไปดูข้างหลังกันบ้างค่ะ บอกเลยว่าช่วงใบไม้เปลี่ยนสีเนี่ย ต้นสนเหลืองสวยมากค่ะทุกคน และนี่ก็คือห้องนั่งเล่นและห้องนอน เขาจะมีตะกร้าใส่ปลอกผ้าขาวเอาไว้ให้เราคลุมที่นอน แล้วก็มีฟูกผ้าห่ม หมอน ให้เราบริการตัวเองทำแบบนี้เลยค่ะ และนี่ก็คือฮีตเตอร์ ต้องซื้อน้ำมันมาเติมเองนะคะ ไปทำอาหารเย็นกันค่ะ เราก็เตรียมอาหารสำเร็จรูปจากไทยมาแบบง่ายๆ ก็ไม่คิดว่ามันจะมีแก๊สและอุปกรณ์ขนาดนี้ และนี่ก็คือบรรยากาศตอนเช้าค่ะ ช่วงแปดโมงกว่า อุณหภูมิอยู่ที่ สองถึงสี่ องศา บอกเลยว่าหนาวมาก หน้าห้องพักมีโต๊ะให้นั่งชิลด้วย แต่เราไม่ไหวจริงค่ะ และนี่ก็คือแกลลอนน้ำมันกับตะกร้าผ้าที่เราต้องเอาไปคืนด้วยนะคะ เราอยากบอกว่าคามิโคจิตอนเช้าเนี่ย บรรยากาศมันดีมากจริงๆค่ะทุกคน ถ้ามีโอกาสเราอยากให้ลองมาพักค้างคืนที่นี่สักหนึ่งคืนนะคะ คนน้อยมากๆ สงบแล้วก็สวยมากๆเลยค่ะ ไฮไลท์ของเราอยู่ตรงนี้ค่ะ หน้าจุดกางเต็นท์เลย ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ